86 นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรับชมขบวนด่วนที่ 86 กันแล้วนะครับ กำลังมาแล้วนะครับ วันนี้แอดคิดว่าจะไม่ทันขบวนรถแล้วนะครับ เห็นเมื่อเช้า บ้าน FC คนไหนฝนตกบ้างครับ โอ้เมื่อคืนนี้ที่บ้านแอดฝนตกมากเลยนะครับ อันนี้ทางรถไฟสายสุพรรณนะครับ แอดกำลังจะข้ามทางรถไฟสายสุพรรณเพื่อจะไปชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ถึงแล้วนะครับ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ทางที่แอดมานะครับ เป็นทางลัดนะครับ ปกติ มาชุมทางหนองปลาดุกก็คือมาทางเส้นนี้นะครับ จะลาดยางนะครับ แต่มันจะไกลกว่าประมาณ 2 กิโลนะฮะแต่แอดลัดมาทางนี้นะครับ จากชุมชนบ้านเมงก็แค่กิโลเดียว นี่ทางด้านหลังชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่เป็นบริเวณจุดตัดนะครับ ทางด้านเหนือของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เช้าๆรถเยอะมากนะครับ ขบวนด่วนที่ 86 มาแล้วนะครับ แต่ยังอยู่ไกลๆอยู่นะครับ แอดก็เลยถ่ายบริเวณจุดตัดนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับ เห็นไฟมาแล้วนะครับ ว่าทิ้งโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับ แต่จากจุดโค้งบ้านโป่งมาถึงชุมทางหนองปลาดุกประมาณ 3 กิโลนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ใส่ชุดเตรียมที่จะมาลากแผงกั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรอรับชมกันครับ เจ้าหน้าที่ลากแผงกั้นแล้วนะครับ ขบวนมาแล้วนะครับ เพื่อนๆ ขบวนนี้ไม่จอดชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ขบวนด่วนที่ 86 นะครับ จะวิ่งผ่านไปเลยนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ เห็นไกลๆนี่รู้เลยครับ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกแล้วครับ ตัวนี้หมอกลงจางๆนะครับ เพื่อนๆ Alsthom 4301 นะครับ Alsthom 4301 นะครับทำขบวนด่วนที่ 86 นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ สุดยอดมากเลยนะครับที่นี่ มีรถจักรจอดเต็มเลยนะครับ เป็นรถบำรุงทางนะครับ ทางด้านนู้นก็จะเป็นรถจักร JNR นะครับ DD51 ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ 86 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ